สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ในรายวิชาวิทยาศาสตร์กับชีวิตนะครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ของ MEP วันนี้มาในหัวข้อเราจำแนกสัตว์มีกระดูกสันหลังได้อย่างไรครับ ทวนความรู้เดิมก่อนนะครับ เราจำแนกสิ่งมีชีวิตเป็น 3 กลุ่มเนาะเป็นพืชเป็นสัตว์ แล้วก็ สิ่งมีชีวิตที่ไม่ใช่พืชไม่ใช่สัตว์เนาะจุดเด่นของกลุ่มพืชก็คือสร้างอาหารเองได้นะครับ จุดเด่นของกลุ่มสัตว์ก็คือกินสิ่งมีชีวิตอื่นเป็นอาหาร ส่วนกลุ่มที่ไม่ใช่พืชไม่ใช่สัตว์เนาะอย่างเช่นเห็ดราจุลินทรีย์ต่างๆนะครับ มีหน้าที่หลักก็คือย่อยสิ่งมีชีวิตอื่นเมื่อตายลงไปแล้ว ต่อมานะครับมาดูภาพอันนี้เป็นภาพของพวกยีสต์นะครับที่ทำให้ขนมปัง พองขึ้นมาได้เนาะยีสต์จัดเป็นสิ่งมีชีวิตนะครับเป็นสัตว์นะครับ เป็นกลุ่มมีชีวิตจำพวกสัตว์ ต่อมาปะการัง ปะการังก็เป็นสัตว์นะครับหลายคนอาจจะคิดว่าปะการังเป็นพืชเนาะจริงๆแล้วปะการังเป็นสัตว์นะครับ เสร็จแล้วในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเราเรียนการจำแนกสัตว์ไปนะครับการจำแนกสัตว์เนี่ยแบ่งออกเป็น2กลุ่มหลักๆเลยนะครับกลุ่มแรกก็คือแบบนี้ จะมีโครงร่างแข็งอยู่ที่แกนกลางลำตัวนะครับหรือเราเรียกมันว่าสัตว์มีกระดูกสันหลังนั่นเองอย่างเช่นมนุษย์เราเนี่ยเป็นสัตว์มีกระดูกสันหลังก็คือมีโครงร่างแข็งที่อยู่กลาง ลำตัวของเราครับ ส่วนอีกประเภทหนึ่งเนาะ ก็คืออย่างเช่นพวกกุ้งเนี่ย คือเมื่อผ่าออกมาแล้วปุ๊บเราจะเจอสัตว์จำพวกนี้ก็คือสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังครับดังนั้นถ้าเราจะจำแนกสัตว์หรือว่าแยกสัตว์ออกเป็น2กลุ่มใหญ่ๆเราจะใช้เกณฑ์จำแนกคือสัตว์มีกระดูกสันหลังและสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังครับ ตัวอย่างของสัตว์มีกระดูกสันหลังก็อย่างเช่น เนี่ย เสือเห็นไหมครับก็จะมีกระดูกสันหลังเป็นแกนกลาง กบจิ้งจก พวกนี้ก็จะมีกระดูกสันหลังนะครับ ส่วนสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนะก็จะมีเยอะมากเลยก็จะเป็นพวกแมงแมลงแมงหรือว่าแมลงทุกชนิดบนโลกใบนี้นะครับจะเป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังโดยทั้งนั้นนะครับ กลุ่มพวกไส้เดือนไม่มีกระดูกสันหลังเนาะดาวทะเล หอยทากอะไรพวกนี้นะครับปะการังเนี่ยเป็นสัตว์แต่เป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง ปลาหมึกหมึกทะเลเนี่ยแหละครับเวลาผ่าออกมาเนาะเราจะเห็น ไอแข็งๆตรงกลางตัวมันนะครับแต่อันนั้นไม่ใช่กระดูกสันหลังมันนะมันเป็นแค่โครงร่างแข็งเฉยๆนะครับ ดังนั้นปลาหมึกเนี่ยหรือว่าหมึกทะเลเนี่ยจะเป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนะครับส่วนพวกพยาธิก็เป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังเช่นเดียวกันเนาะ สำหรับพลังงานในวันนี้นะครับนักเรียนเปิดดูไปเลยนะครับมันก็จะมี วันที่ติดอยู่นะครับวันนี้ตรงกับวันพุธที่11สิงหาเนาะนักเรียนก็ไปดูที่หัวกระดาษเลยนะครับก็จะเขียนติดไว้เป็นภาระงานวันนี้ภาระงานมีอยู่3แผ่นนะครับ แล้วนักเรียนจะทำภาระงานได้อย่างไรนะครับ เหมือนเดิมต้องกลับไปดูคลิปในสสวทนะครับคลิปนี้ เราจะดูผ่าน YouTube นะครับ นักเรียนพิมพ์เข้าไปในช่องค้นหาว่าเราจำแนกสัตว์มีกระดูกสันหลังได้อย่างไรนะครับ ถ้านักเรียนไม่ไปดูนักเรียนจะตอบคำถามในใบงานไม่ได้นะครับเราก็ต้องเข้าไปดูนะครับหรือง่ายกว่านั้นเช่นเดิมเหมือนทุกคราวนะครับ ใต้ Link ที่ครูกำลังพูดอยู่เนี้ยใต้ Link เนี้ยเลื่อนลงไปนะครับนักเรียนจะเจอกับ Link เรียนเนื้อหานะครับคลิกเข้าไปนะครับ ก็จะพาไปยังคลิป ที่สำหรับที่จะใช้ในการตอบคำถามใบงานนี้นะครับ หรือถ้าใครใช้โทรศัพท์อยู่เนาะ เลื่อนลงมาจะยังไม่เจอนะครับไปคลิกที่ สามเหลี่ยมเนาะ กดลงมาก็จะเจอ Link เข้าเรียน ภาระงานวันนี้นะครับจะมี2อย่าง 1ทำใบงานส่วนอีก1ภาระงานนะครับวันนี้ครูจะเก็บคะแนนระหว่างเรียนนะครับเป็นแบบทดสอบระหว่างเรียนนะครับเรื่อง ของการจำแนก สิ่งมีชีวิตนะครับนักเรียนพิมพ์ตามนี้ลงไป ก็จะเจอ Link ทำข้อสอบนะครับเป็นของป.4 เนาะหัวมันจะขึ้นเป็น วันที่วันนี้นะครับ แล้วก็เป็นป.4 MEP แต่ให้ง่ายกว่านั้นนะครับ เลื่อนลงมาข้างล่าง Link ที่ครูกำลังพูดอยู่นะครับครูจะใส่ Link ไว้เป็น Link สำหรับการสอบนะครับเป็น Google Form เนาะคลิกเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย ลืมไปอีกหนึ่งอย่างถ้าสมมุติเป็นโทรศัพท์นะครับก็จะยังไม่เจอเนาะเหมือนเดิมคลิกที่สามเหลี่ยมนะครับ คลิกลงมาก็จะเจอ Link สอบ แล้วก็คลิกเข้าไปทำนะครับเมื่อเปิด Link สอบเข้ามานะครับมันก็จะมีที่กรอกชื่อสกุลนะครับ ส่วนชั้นนี่จะไม่มีนะครับเพราะว่าของ MEP จะมีห้องเดียวเนาะแล้วก็เติมเลขที่ให้ครูให้เรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นนักเรียนก็ทำข้อสอบไปเรื่อยๆนะครับมีอยู่10ข้อนะครับ เมื่อทำข้อสอบเสร็จแล้วปุ๊บให้กด submit นะครับหรือว่าบางคนเป็นภาษาไทยเนาะมันก็จะเป็นส่งนะครับ กดส่งเสร็จแล้วปุ๊บสิ่งที่ได้ออกมามันก็จะเป็นหัวท้ายสุดแบบนี้นะครับแล้วก็ view score หรือว่าดูคะแนนสอบนะครับ วันนี้คะแนนสอบเต็ม100คะแนนเนาะ10ข้อข้อละ10คะแนนนะครับทำให้เรียบร้อยนักเรียนก็จะดูคะแนนสอบได้คะแนนสอบนักเรียนก็จะออกมานักเรียนก็เลื่อนไปดูข้อที่นักเรียนผิดข้อไหนที่นักเรียนถูกบ้างก็สามารถตรวจคำตอบตัวเองได้นะครับ อย่าลืมทำข้อสอบวันนี้ภาระงานมีอยู่2ชิ้นหลักๆนะครับชิ้นแรกเป็นใบงานนะครับต้องดูคลิปจากสสวท.ชิ้นที่2เป็น ควิซหรือว่าการสอบนั่นเองนะครับ อย่าลืมทำด้วยนะครับลิงก์อยู่ข้างใต้วิดีโอนี้นะครับนักเรียนเลื่อนไปดูนะครับสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ครับ สู้ๆทำงานให้เรียบร้อยนะครับขอบคุณครับ